วันนี้เรามาลงแพกับเพื่อนๆนะคะ ที่แพห้วยกระทิง ชื่อแพพ่อบ้านละเริงชนค่ะ อันนี้หัวกับพี่เล็กค่ะ <laughs> ที่บริเวณของแพพ่อบ้านละเริงชนนะคะ ก็จะมีที่จอดรถเยอะแยะเลย แล้วก็มีห้องน้ำสะดวกนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกระทิง แถวๆนี้ก็จะเป็นครัวของเขา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเพื่อนๆลงแพไปแล้ว แพเราเบอร์ 18 นะคะ จำนวนคนวันนี้ประมาณ 20 คน แพจะหนักเกินไปหรือเปล่า <laughs> จะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกนี่มานี่มา
<laughs> ฮัลโหลคณะหมอลำทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีฮะ
อ๋อ ตอนนี้เขากำลังจะลากเราไปกลางน้ำนะคะ แต่เหมือนจะลากยากนิดนึงเนาะ <laughs> น้ำหนักเยอะ
พูดจาไม่เพราะ
<laughs>
เขาบอกว่าพี่ๆสักคนหนึ่งช่วยลงเล่นก่อน
โจลงไปก่อนได้ไหมอะดูเขาลากยากอะ
มาด้วย จะที่เดินก็จากเขาแล้วก็ถือมาในเรือ ต้องทำท่ากันยัง
เพื่อนตามมานะคะอีก 4 คน โบกมือค่ะ
มาคนแรก จากหน้าเลยคอนเทนต์ไง
ยินดีต้อนรับ
ขึ้นหน้าเรือเว้ยขึ้นหน้าเรือ
ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นค่ะ ตื่นเต้นไหมคะโตย
นั่งแพครั้งสุดท้ายก็ตอนที่ฉันเริ่มมี Facebook ฉันจำได้
โอ้ตั้งแต่มาดูคอนเสิร์ตอัศนีนู่นเหรอ
เออนู่นละนู่นละ
นี่ครั้งที่ 2เองเหรอ
ใช่ใช่ที่ตุ๋ยมีท่านอนท่านี้
ตอนนี้ยกให้กลุ่มมาใหม่
ขอบคุณค่ะ
อ๋อเป็นไงคะ เมาทุเรียน หรือเมาเรือมากกว่ากัน
ว่าแบบนี้กินแล้วก็จะกิน
เรามีมะม่วงมาแล้ว
จองไว้แล้วเด้
เธอตักปลาให้เขาด้วยเหรอไม่ต้องนี้เลยเหรอ
ใช่
บริการดีขนาดนั้นเลยเหรอ
จะยืมไปไว้ที่
ดีไม่เคี้ยวให้ด้วย
โจต้องมารอบเดียวกันขึ้นเรือมาแบบเมื่อกี้แล้วจะได้อย่างนี้
เดี๋ยวรอลงเรือไปฉี่ ใครปวดฉี่เรียกเรือได้
โอ้ยอย่าปวดเด้อ
มันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่แกแอบน่ากลัวจริงนะน้ำมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย
นั่งไปแล้วมันเหมือนปิ่ม
อ๋อ
อันนี้จะให้เกาะขา
ครั้งแรกหรือเปล่าคะอ้อ
ครั้งแรกที่นั่งแบบนี้ไหมไม่เรืออันเนี้ยเรืออัน
เรือแบบเนี้ย ขึ้นมาเลยขาอ่อนเลยใช่ไหม
ถ้ามองแล้วมันจะรู้สึกว่ามันเคลื่อน
เหมือนไอ้นี่ไหม
กำลังกวักมือเรียกเรือมารับนะคะ เสียสจี
เขาดัน
ไหนไหนไหนเรือมาแล้ว
เขาถามว่าเข้าฝั่งหรือว่าไปขี้
อันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไหมที่ติ๊กพูด
จริงเหรอเขาถาม
เขาอาจจะถือว่า
ตามจริงๆเหรอ
ก็บอกแล้ว
เรือมาลากเราแล้วค่ะ
มั่นใจมากคนที่จองรีสอร์ทไว้เนี่ย
รอสักพักเรือก็มาแล้ว กลัวไหมคะ
โอ้ยแข็งแกร่งมาตลอดอ่อนแอตอนนี้นะ
แหม่โต้ย
ไอ้นี่อยู่นะ แบบว่า adventure อยู่แต่ไม่ค่อยเสี่ยงภัย
นางงามจากตราดค่ะ แนะนำตัวค่ะ มิสอุดรค่ะ
ตอนนี้ก็
ตาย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 
ท่าทางจะบอก
ทางจะบอกไว้ค่ะ
ติ๊กคะ
คุณติ๊ก
ทำไม ของเยอะแท้
ข้างนี้จะเอียงนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปไหมคะ
เหมือนแบบคนที่แบบเขาจะ
ไปไหม
สายจานติดรูปเราไหม
แข็งแรงแข็งแรง โจควรจะถือเก้าอี้ให้แปะนะ
ใช่แล้ว
แปะเข้าไปได้แล้วได้
ลินดูแข็งแรง
จ่อมเลย
หมอลำจากพัทยาค่ะ
พร้อมค่ะ
น้ำมะลาม
ฮะคนเสื้อเขียวไม่ใช่ เอาถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
โค้งขึ้นไปค่ะ
ค่าเสียหาย 3,900 ถ้วน
เดี๋ยวทำ QR code ให้
มีค่าลากเรือเท่าไหร่นะคะ
ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ค่าลากเรือ 600 ค่ะ นกกำลังทำ QR code จ่ายเงินให้เพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงคานแล้วค่ะ มาคาเฟ่กันก่อนที่จะเข้าที่พักนะคะ เป็นโรงแรมเชียงคาน River Mountain Resort นะคะ มีร้านกาแฟ Cafe de River นะคะ เดินตรงไปทางนู้น ร้านกาแฟตามป้ายนี้ Cafe de River ถึงแล้วค่ะ ร้านกาแฟ Cafe de River เป็นร้านกาแฟริมโขงบรรยากาศดี เอ้ามีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มีเด็กๆเล่นน้ำ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย สั่งกาแฟสั่งตรงนี้ แล้วก็โซนที่นั่งประมาณนี้นะคะ
จ่ายก่อนกินที่หลังบรรยากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศดีลมเย็น
เมื่อกี้ดูหน้าไม่ใช่แบบนี้นะคะ
<laughs>
อากาศดีมากเลยค่ะ
เจหลีหายเมาทุเรียน
จริงๆอยากให้แพนก็แพนมีคนแก้มโตด้วย
ออกจากคาเฟ่ก็จะไปที่พักนะคะ ที่พักคืนนี้ชื่อลูกไม้เกสต์เฮาส์เป็นที่พักสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวอยู่ริมโขง ถึงแล้วค่ะที่พักของเรา เราคุยกันว่าพอเช็คอินเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว ก็จะแยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัย เวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะ กลุ่มเพื่อนๆที่ชอบเล่นโยคะ ก็จะมาฝึกโยคะกันตรงริมน้ำค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดินเชียงคานค่ะ
มาครั้งแรกค่ะ น่ารักมากค่ะ
ทำไมวันนี้ไม่ค่อยมีคนคึกคักเลย
มีร้านหมูกระทะ
เป็นถนนหลักของเมืองเหรอ
เป็น เอ๊ะเขาเรียกถนนหลักไหม มันเป็นเส้นริมโขงอะตรงเนี้ยหลังบ้านตรงเนี้ยจะเป็นโขงหมดเลย เออ เนี่ยเห็นไหมมองไปเห็นน้ำโขง แต่อาจจะไม่ทะลุเท่าไหร่ ไม่เอา
เป็นแตงโมสดค่ะ ไม่ได้ผสมน้ำเชื่อมน้ำตาลค่ะ
อ๋อจริงเหรอ ไม่ได้ผสมใช่ไหม
ไม่ได้ผสมเลยค่ะ
งั้นเอาด้วย
ล้วนๆค่ะ
สาม
เออ
สแกนจ่ายนะคะ
ได้แล้วไหนตองโชว์เป็นยังไง โอ้โอ้โอ้น่ากิน อร่อยไหมคะ ชิมซิ
ชิมยังไง
รีวิว
คอนเทนต์ของนิม
น่ารัก น่ารัก เป็นยังไงคะ
ชื่นใจ
ชื่นใจต่อมเปลี่ยนใจไหมคะ
ต้องเทสหนึ่งสาม
กินโรตี แต่กล้วยหอมหมดคิดดีแล้ว
ขอที่จิ้มหน่อย
ไม่ต้องหวาน
เอาหวานน้อย อุ้ย แถมอีก <laughs> จะกลับกันแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้าง ถนนคนเดิน ดินเป็นไงคะ
ค่ะก็กินมาตลอด
<laughs> คนกินโรตีเป็นไงคะโรตี
โรตีก็บางอันก็กรอบบางอันก็ไม่ค่อยกรอบ
อ๋อ อันที่แถม อันที่แถมน่าจะไม่กรอบ <laughs> มีการแถมด้วย ถามพี่ไหมว่าพี่อยากได้หรือเปล่า
นะพี่อยู่นี่ผมก็เลยมาผ่านทุเรียน
โอ้ทุเรียน
คือผมไม่มีที่แล้วพี่
ทำท่าตื่นเต้นหน่อยสินักร้องมาแล้วลิน
เลยปิดไว้ด้วย
ปาร์ตี้ข้าวจี่ค่ะ ไม่มีบาร์บีคิว
ใช่ เอียชีพูดว่าอยากกินข้าวจี่ใส่ปลาแดกฉันก็โอ๊ย
เอาแกมีแจ่วบองไง
ฉันมี
อาปุ๋ยมาค่ะ แม่ครัวมาจากอุดรค่ะ
ลืมใส่เสื้อกันเปื้อนมานะนี่
สมิวันนี้เตรียมเมนูอะไรบ้างคะ
เมนูสำหรับวันนี้เหรอคะ ก็ถั่วคั่วทรายกินกับเบียร์
อ๋อถั่วคั่วทราย
ก็
ป๊อปคอร์นไหม
ข้าวจี่ค่ะ
โอ้ยมีทุเรียนทอดอยู่ในรถเราด้วย
หมูแผ่นหมูหยองมาจากเมืองอุดรอีกค่ะ มีบะจ่างด้วย
เราจะเอากระเพาะที่ไหนใส่คะ
เราจะนอนแล้วด้วย
เราจะนอนแล้วด้วยนะคะ
ว้าว มีไฟด้วย
ปาร์ตี้ข้าวจี่ของเรา สาวเจียงใหม่ค่ะ ว่าจะมา ก็รอมาแล้ว ไอ้บ่าวตัวดีหายรักหายซอย เจ้า เชื่อแผ่นแล้วจะแต่งกับแมวไม่อยู่ ลุกค่ะลุกลุกลุก